สอนรับออร่าทองคำจาก map NHL Blast หลังจากที่เราเข้า map มาแล้วให้เราเดินขึ้นไปบนบันไดนี้เลยค่ะ ขึ้นไปบนนี้เลยนะคะ กดปุ่มนี้เลยค่ะ เลื่อนลงมาด้านล่างสุด เลือกตัวนี้เลยนะคะ กด All Equip ค่ะ เสร็จแล้วให้เดินตามเรามาเลยนะคะ นี่ค่ะ เดินตรงมาทางนี้เลยค่ะทุกคน กดปุ่มนี้ กดพัก เลือกอันที่2 กด All Equip เหมือนเดิมเลยค่ะ เมื่อเราทำ2 quest นี้เสร็จแล้วเนี่ย ให้เดินตามเรามาอีกนะคะ นี่เลย กดเข้าไปในนี้ค่ะ quest นี้เนี่ยเขาจะให้เราดูคลิป rerun นะคะ ให้เรากดปุ่มนี้ได้เลยค่ะ เลือกอันไหนก็ได้นะคะทุกคน เราสามารถเร่งความเร็วได้โดยการกดที่ตัวเลขพวกนี้ค่ะ หลังจากที่ทุกคนทำ quest นี้เสร็จแล้วจนขึ้นติ๊กถูกเนี่ย ให้เดินออกมาทางนี้เลยค่ะ กดปุ่มนี้เลยนะคะ quest สุดท้ายเนี่ยเขาให้เรายิงไอซ์ฮอกกี้ใส่โกลให้ครบ 5 ลูกค่ะ โดยวิธีการเข้าไปเล่นเนี่ยให้ทุกคนเดินตรงมาทางนี้เลยค่ะ กดจอยเกมค่ะ รอสักครู่ ซึ่งวิธีการเล่นนะคะ ก็แบบนี้เลยค่ะ ให้เรากด shoot นะคะ ให้เข้าโกลแบบนี้ เราก็ทำไปเรื่อยๆจนกว่าจะครบ 5 ลูกเลยนะคะ เมื่อครบแล้วเนี่ยก็จะขึ้นแบชมาแบบนี้ค่ะ นี่เลยนะคะ ทุกคนเท่มากๆเลย ก็จะเป็นออร่าสีทองรอบๆตัวแบบนี้นะคะ